เดี๋ยวพี่จะร้องเพลงให้นุนิวฟังก่อนดีไหม
ครับ อยากฟังครับ
อยากร้องอะเดี๋ยวเดี๋ยว
คนร้องหมอนอิงเพราะทุกคนอยู่แล้ว
อาจจะมียกเว้นหนึ่ง แต่ว่านี่นิวโน
เออโนนี่
นิ วนี่นิวเราอัดออกรายการอยู่นะ ก็คือนี่นิวให้พีไปใช่ไหม นุนิวมีชื่ออื่นอีกไหม ที่แบบ
เปลี่ยนเลยนะ
เดี๋ยวพลาดไปใจเคว้งแล้วไปคิดว่าไง
พี่ว่าใช่แน่ๆเรื่องจริงของแท้ทรงนี้ไม่ต้องกลัวมีใจให้ชัวร์ลุยเลยครับน้องพี่จะรอดูตอนเปิดตัว
พี่แน่ใจใช่ไหม ชอบมากอดชอบมาชมว่าเรานั้นน่ารัก
ชอบไม่อยากชอบมาบอกว่าคิดถึงอยู่นะ
ชอบไม่ยอม
มีท่าไหม
เอะ
อ๋อ เอะ
ใช่ครับถ้าเอ๊ะ
สวัสดีค่ะซิส ขอต้อนรับเข้าสู่รายการซิงมั้ยซิส วันนี้พี่แต่งตัวหวานๆมาเพราะว่าพี่ต้อนรับน้องนูนิวค่ะ
เขินเลย สวัสดีครับ
เอ๊ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเราทำให้นูนิวเขินขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ต้อนรับ เออเอ้ยน้ำไม่คุ้นเลยค่ะ
เป็นเป็นพี่บอลร่างสอง
พี่บอลเขาจากเราไปแล้วเหรอ หมายถึงว่าจากเราไปทำภารกิจอย่างอื่นใช่ไหมอ๋อ ชื่ออะไรคะ เป็นธรรมชาติเลยนะวันนี้สบายๆนะ หมายถึงว่านูนิวก็สบายๆ
ผม
นะ
ผมไม่ <laughs> เป็นธรรมชาติ
เอางี้พี่พีจะไม่ทำให้นูนิวเกรง เดี๋ยวพี่จะร้องเพลงให้นูนิวฟังก่อนดีไหม
ครับ อยากฟังครับ
อยากร้องอะเดี๋ยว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 พี่พีขอร้องเพลงให้นิวนิวฟังก่อน
พี่พีร้องหมอนอิงใช่ไหมครับ
ใช่
คนร้องหมอนอิงเพราะทุกคนอยู่แล้ว
อาจจะมียกเว้นหนึ่ง
ซึ่งนุนิวรู้ไหมนุนิวรู้ไหมว่าครูสอนร้องเพลงคนเดียวกันนะ
คือจริงๆครูสอนร้องเพลงของพีคเนี่ยเขาไม่เคยมารายการนี้เลย แต่ว่าวันนี้เขามาเขามาให้กำลังใจ
เขาอยู่ตรงนี้
ให้กำลังใจนุนิวนะไม่ใช่พีค เขารู้ว่านุนิวต้องเจออะไรที่แบบค่อนข้างค่อนข้างหนักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น่ากหรอกครับ
ครูพีครูสอนร้องเพลงพี่เขาสอนเก่งมากนะเขาสอนนุนิวเขาสอนพีคแต่ผลมันอาจต่างกันนิดนึง พี่พีขอร้องให้ฟังก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันต่อเนาะ
กับบทเพลง
หมอนอิงค่ะ
อย่าเกรงใจอะไรที่ฉันได้ให้เธออย่ากังวลไม่ต้องคิดมากกับฉันเลยความรักฉันไม่อยากเท่านั้นนะเธอ บอกได้นะเมื่อไรก็ตามที่ต้องการบอกฉันนะให้ฉันได้ทำเพื่อเธอความรักฉันเป็นของเธอ ไม่ว่าสถานะใด จะให้เป็นหมอนเป็นผ้าห่มในวันที่เธออยากพักใจ ภาชนะที่คอยซับน้ำตาเมื่อเธอร้องไห้เป็นสายลมที่ผ่านเธอที่ไม่มีวันห่างไปไหน เป็นให้ได้ทั้งนั้นที่เธอต้องการทำได้ทั้งนั้นถ้าเป็นเธอ ขอแค่ที่ใช้ทั้งใจเพื่อรักเธอ ไม่ได้หวังอะไรมากมาย เป็นใครสักคนที่เธอคุ้นเคยเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เธอเชื่อใจ คำว่าคนรักยังไกลแค่คนที่เธอคิดถึงนิดนึงก็พอ
หันไปดูครูสอนร้องเพลงก่อนเลย ไม่ต้องห่วงเพลงนี้ครูพีไม่ได้สอน ไม่ได้สอนพี่อีพี่ซ้อมเอง ไม่เสียชื่อไม่เสียชื่อ เป็นยังไงบ้างคะนูนิว
ได้ครับ <laughs> พอนะครับ คือแม้อาจจะมีเปลี่ยนทำนองนิดหน่อยแต่ยังพออยู่ครับ
นูนิวเขาถนอมน้ำใจซีสะโอ้ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
นูนิวสบายขึ้นยังคะหลังจากฟังพี่ร้องเพลง
ก็
เก่งกว่าเดิม
<laughs> สบายขึ้นอยู่ครับ
งั้นพี่ขอคุยกับนูนิวเลยได้ไหมคะพี่พีอยากรู้เลยว่านูนิวอ่ะชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆเลยไหม
ได้ครับ ชอบตั้งแต่เด็กเลยครับ
หรอแล้วร้องเป็นได้เลยไหมคะ
ตอนนั้นยังไม่รู้ตัวเองด้วยครับว่าแบบชอบร้องเพลงแบบขนาดไหนร้องเพลงได้หรือยังครับเราแค่แบบชอบฮัมเพลงเฉยๆครับ
หรอทำยังไงทำยังไง
ก็จะแบบอืมอยู่ในใจอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยชอบร้องเพลงให้ใครฟังครับเมื่อก่อน
เพราะว่าอะไรน้องนิวขี้อายหรอ
เขินครับขี้อายผมเป็นคนไม่มั่นใจครับตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วไม่มั่นใจว่าแบบตัวเองจะร้องเพลงเพราะหรือเปล่าในสำหรับคนอื่นนะครับ
แล้วรู้ตัวตอนไหนว่าแบบอยากร้องชอบแบบต้องร้องออกมา
ก็เพิ่งรู้ตอนเพิ่งเข้าวงการมาครับ
เลิกทำตอนเข้าวงการเหรอ หมายถึงว่า
ใช่
หมายถึงว่านูนิวแบบไม่ค่อยได้ร้องให้ใครฟังเลยจนเข้าวงการมาค่อยได้ร้องเพลง
ใช่ครับ อันนี้ใช่ครับถ้าเมื่อก่อนถ้าอยู่คนเดียวก็จะร้องของตัวเองไปเขาก็จะร้องออกมาครับแต่ว่าถ้าอยู่กับคนอื่นก็จะไม่ค่อยร้องให้ใครฟังเท่าไรครับ
พี่ก็ชอบร้องเพลงมาตลอดเลยนะแล้วก็มั่นใจด้วย แต่ว่าร้องไม่เก่งแต่เนี่ยไม่มั่นใจแต่ว่าร้องเก่งมันมันมันต่างกันนิดนึง
แต่พี่พีคดีแล้วครับมีความมั่นใจดีแล้ว
หรอหรอ แต่พี่พีก็ใช้เวลาสะสมมาเหมือนกันนะจริงๆเข้าวงการมาพี่ก็อยากเป็นนักร้องใช่ไหมไม่ก็ไม่ได้มั่นใจหรือไม่มั่นใจก็ไม่เคยร้องออกมาเหมือนกันแล้วพอวันหนึ่งเราออกมาร้องให้คนอื่นได้ฟังปุ๊บเขาก็ตกใจเหมือนแบบ ร้องเพี้ยนนี่ อ่ะพี่พีก็ไม่ได้มั่นใจตั้งแต่ตอนแรกนะพี่ก็ใช้เวลาก็ยี่สิบปีวันนี้พี่ก็เลยแบบมั่นใจใช้เวลานิดนึงงั้นถ้าเกิดเทียบแล้วนี่นิวใช้เวลาน้อยกว่าพี่พี
อืม ผมอายุยี่สิบสองครับ
ตอนนี้เหรอ
ใช่ครับ
โอ้ยังเบบีอยู่เลยอะ ซึ่งนุนิวเพิ่งเข้าวงการมาสามปี
ใช่ครับประมาณสามปีก็เท่ากับว่าเพิ่งได้ร้องให้คนอื่นฟังประมาณสามปีครับ
โหชีวิตยังอีกยาวไกลเลยอะในในเส้นทางเนี้ยอ่ะแล้วก่อนนินิวจะเข้ามาในวงการเนี้ยนินิวอยากเป็นอะไรเคย
นุนิวขอถามหน่อยดิ
นูนิวพี่พีเรียกนินิวมาตลอดเลยเหรอตั้งแต่ต้นรายการเลยเหรออ๋อ สำเนียงพี่อาจจะไม่ค่อยดี พี่ขอโทษเรื่องสำเนียงนูนิวนูนิวอยากฝันอยากเป็นอะไรก่อนไหมที่จะมาเข้าวงการเนี้ย
เมื่อก่อนจริงๆผมแบบก็เป็นแค่เด็กธรรมดาคนหนึ่งครับเป็นแบบ
อืม
ยังเรียนอยู่เลยครับช่วงนี้เข้าวงการมาก็ยังเป็นนักศึกษาอยู่ด้วยครับ
อืม
ช่วงก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้ฝันอะไรมากมายครับแค่แบบอยากจะผมมาเรียนภาษาจีนครับ
อืม
ก็เลยจะเอาภาษาจีนไปใช้ทำงาน
เรียนภาษาจีนเอาไปใช้ทำงานก็มีโอกาสได้มาเข้าตรงนี้ก่อน
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วคือเข้ามาสามปีแล้วก็เพิ่งออกมาจากคอนเสิร์ตเลยใช่ไหมนี่เพิ่งเดินออกมาจาก Impact เลยป่ะ
เพิ่งมาเมื่อกี้เลยครับเมื่อกี้อยู่ Impact อยู่
โอ้แล้วก็เดินออกมาจาก Impact เลยเหรอ
นั่งรถมาที่นี่เลยครับ
คือมันยิ่งใหญ่มากนะเวลาไปอยู่ที่ Impact อะ
อวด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 เร็วอวด
<laughs> แล้ว
ปลายปีที่แล้วพี่พีก็เดินอย่างนี้เลยเดินออกมาจาก Impact เหมือนกันแล้วก็มาถ่ายรายการนี้ คือ
แล้วครับ
คือไปเฉยๆไม่อยากกลับบ้านไงอยากไปแบบให้มันคุ้นให้มันคุ้นชินกับ
เอา
Impact สถานที่แห่งนั้นเผื่อวันหนึ่งก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่
เอาเออก็เลยไปเฉยๆเหรอครับ
เออ
ไปเดินผ่าน
เขาขึ้นอิมแพคมาสองรอบนะคนเนี้ย
ใช่แต่ว่านี่นิว โน
นุนิ
เออนู่นนี่
นิ
ว
ว
ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยววันนี้เปลี่ยนเป็นนินิวให้เลยครับ
ทำไมพี่ถึงต้องเล่นนี้นิวแค่แค่สระอีมันเรียกง่ายกว่าอู อันนี้นูนิวมีชื่ออื่นอีกไหม ที่แบบ
เปลี่ยนเลยนะ
นูนิวอยู่วงการมาสามปีได้เล่นคอนเสิร์ตใหญ่มาสามครั้งใช่ไหมคะพี่พี่นับถูกปะ
ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งครับ
เหรอแล้วแล้วนูนิวชอบไหมชอบชอบการขึ้นคอนเสิร์ตไหม
ชอบครับ
เนอะมันแบบมันเป็นยังไงบ้างพลังที่ได้รับเป็นไงบ้าง
มันแบบตอนขึ้นไปอ่ะก็มันค่อนข้างเครียดเหมือนกันครับ
อ๋อเหรอ
ตอนเตรียมตัวข้างล่างก็เครียดแล้วก็แบบกังวลว่ากลัวจะทำได้ไม่ดี
เราทุกครั้งที่ขึ้นเป็นไงบ้างทำได้ดีไหมถูกใจเราไหม
แล้วแต่ครั้งครับบางครั้งก็ขึ้นไปก็ยังเครียดอยู่ผมว่า
อืม
ถ้าขึ้นไปแล้วเรากังวลน่ะมันจะทำออกมาได้ไม่ดีครับก็เลยช่วงหลังมานี้ก็เลยพยายามแบบปล่อยจอยไปเลยครับไม่กังวลดีกว่า
เทคนิคของนุนิวในการปล่อยแบบให้คลายกังวลทำยังไง
จริงๆไม่มีไม่ได้มีเทคนิคอะไรครับแค่บอกตัวเองว่าอย่ากังวลนะเหมือนเราแค่ไปร้องเพลงให้คนให้แฟนๆฟังนั่นแหละครับ
คุยกับตัวเองอะเนาะบอกตัวเองว่าไม่ต้องกังวลใช่ไหมพี่พีคล่าสุดพี่พีคขึ้นคอนเสิร์ตกับไมค์คือทุกครั้งที่ขึ้นคอนเสิร์ตอะเราก็จะอดตื่นเต้นไม่ได้เนาะไม่ใช่ไม่ชอบอาการนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเราไม่ตื่นเต้นนะเราเชื่อว่าเราจะเราออกมาได้ดีกว่านั้นอะเหมือนถ้าถ้าไม่ตื่นเต้นอะอันนี้สำหรับสำหรับพี่พีคนะแต่ว่าพอดีโชคดีคอนเสิร์ตกอล์ฟไมค์มันต้องมีขึ้นสลิงไปสูงมากแต่ด้วยความที่เรากลัวความสูงพี่พีคขึ้นไปพี่พีคก็เลยโฟกัสกับการกลัวความสูงเลยลืมตื่นเต้นไอ้ความตื่นเต้นมันหายไปเลยนะแต่มันเปลี่ยนเป็นความกลัวความสูงมาก
ใช่ครับ ผมก็สั่นครับ อ้าว
แต่พอเรากลัวไปถึงจุดหนึ่งอะเราก็เอาสมาธิเข้ามาใช้ให้เราไม่กลัว แล้วทำให้พี่พีคอะลืมกลัวลืมตื่นเต้นแล้วก็ร้องออกมาได้ดีมากในหนึ่งประโยคนั้นอะ ถ้าเกิดพี่มีโอกาสขึ้นคอนเสิร์ตครั้งหน้าพี่ว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้
พี่พีทำได้อยู่แล้วครับ
เนอะเนอะ เอ
แต่เมื่อกี้ติดใจนิดนึงครับพี่พีขึ้นไปข้างบนทำไมร้องแค่ประโยคเดียวเอง
อ จริงๆพี่พีคก็บอกเขาแหละว่าแบบขอร้องอีกเพลงได้ไหมกอไม้ก็น่ารักมากคือจะให้พี่พีคร้องเพลงตัวเองนุนี่รู้จักไหม
เคยเคยฟังครับ
หรอ
หยุดได้แล้วค่ะซิส
ใช่อันนี้บอกบอกว่าไม่ได้ไม่
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้
อ๋ออ๋อ อ๋อโอเค
ร้องเพลงครับ
โอเคอ๋อลองลองได้ค่ะขอบคุณค่ะซิส <laughs> ดูนิวเขาคือเขาอ่ะจะให้พี่พีคร้องเพลงนะแต่พี่รู้สึกว่ามันเป็นคอนเสิร์ตของเขาอ่ะพี่พีคไม่อยากแบบเหมือนมีซีนอะไรทางนั้นที่เป็นร้องเพลงตัวเองแล้วในคอนเสิร์ตเขามันเป็นความทรงจำของแฟนคลับก็ไหมเป็นแบบโชว์ของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่แบบจะให้เราลองเพิ่มอะไรเงี้ยแต่เอาไว้แบบวันหนึ่งที่มีโอกาสมีคอนของตัวเองค่อยค่อยว่ากันอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ไปเป็น guest ให้นูนิว
แล้วนุนิวยังไม่ได้เชิญนะ แต่สนใจไหม
สนใจไหมครับ
คือจริงๆปีนี้พี่พิงไม่ได้รับอะไรเลยนะเพราะว่ารอรอคนมาชวนไปเป็น guest คอนเสิร์ต
อ่า
ก็เลยก็เลยสบายๆ
ต้องมาแล้วแหละซิส
นี่นิวเราอัดออกรายการอยู่นะก็คือนินิวให้พีไป
นุนิว
ตายแล้วพี่ขอโทษแฟนคลับของนุนิวด้วยนะคะ
ไม่ต้องไม่เป็นไรเลยครับ
มีภาษาจีนไหมชื่อภาษาจีน
โอ้โห ชื่อลินจิงยืนครับ
เอาล่ะนะนะตั้งแต่ตรงนี้เราจะเรียกเป็นชื่อจีนละ
หลินจิงยู
ลินจิงหยุนครับ
หลินจีหยุน
หยุนครับใช่ครับ
เอ๊ะแปลว่านูนิวเหรอหรือแปลว่าอะไรคะ
เขาเอามาจากกวีหรือว่ากลอนอะไรสักอย่างของจีนนี่แหละครับเกี่ยวกับมังกร
พี่พี่ขออีกทีได้ไหมคะ
ลินจิงหยุนครับ
หลินจินหยุน หลินจินหยุน พี่อยากรู้ว่าหลินจินหยุนเนี่ย
เขินจัง
ชอบแบบถ่ายซีรีส์หรือว่าชอบการเป็นนักร้องมากกว่า
จริงๆชอบทั้งสองอย่างเลยครับแสดงก็อยากแสดงยังอยากแสดงอยู่ครับส่วนร้องเพลงอันนี้ชอบอยู่แล้วครับถ้าสมมติต้องเลือกสักอย่างหนึ่งก็น่าจะเป็นร้องเพลงครับ
อืม เหมือนพี่พีคเลย หลินจิงหยุนเราก็ชอบร้องเพลงเหมือนกันนะ
งั้นเราก็ร้องด้วยกันเลย
เอองั้นเรามาร้องด้วยกันไหมงั้นเราเริ่มจากเพลงเพลงใหม่ของหลินจิงหยุนเลยตอนนี้
เป็นหลินจิงหยุนแล้วครับตอนนี้
แต่ชื่อน่ารักเนอะความหมายก็ดี
ชอบจังเลยอะปกติไม่ค่อยมีคนเรียกชื่อจีนผมนอกจากแฟนๆชาวจีนครับ
จริงเนาะขอบคุณหลินจิงหยุนที่ให้พีคเรียกนะ
หลินจิงหยุน
น่ารักอะ
พี่พีเรียกถูกทุกคำเลยนะครับชื่อจีนแต่ทำไมชื่อไทยเรียกผิดทุกรอบเลยครับ
งั้นเรามาร้องเพลงเอ๊ะกันค่ะ
มองไปกี่ทีเธอชอบส่งยิ้มให้กันตลอด
เจอกันกี่ทีเธอชอบเรียกฉันคนดีตลอด
ชอบมากอดชอบมาชมว่าเรานั้นน่ารัก
ชอบไม่ยอมชอบมาบอกว่าคิดถึงอยู่นะเอ๊ะเอ๊ะฉันว่ามี something แน่เลยเธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ ฉันว่ามันดูเอ๊ะยังไงนะ
เพื่อว่าจะได้เตรียมหัวใจเว้นที่วางเอาไว้
ตำแหน่งคนพิเศษของเธอ
เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ
ฉันว่ามันดูเอ๊ะยังไงนะ
เพื่อว่าจะได้เตรียมหัวใจเว้นที่วางเอาไว้
เลื่อนขั้นไปเป็นแฟนของเธอ
คนเดียว และเอ๊ะเอ๊ะยังไง
เอ๊ะเอ๊ะยังไง
เอ๊ะยังไง
เอ๊ะเอ๊ะยังไงอะเอ๊ะเอ๊ะยังไง เอ๊ะเอ๊ะยังไงอะเอ๊ะเอ๊ะยังไง
เอ๊ะอาชอบเดินมากอดนี่ นี่มันใช่ไหมพี่
อืม
ลูบหัวเอาหน้ามาใกล้แล้วก็ยิ้มหวานใส่นี่มันใช่ไหมพี่
อ่า
ถามเพราะความไม่แน่ใจกลัวคิดไกลไปเองน้องไม่มีประสบการณ์เดี๋ยวพลาดไปใจเคว้งแล้วพี่คิดว่าไง
พี่ว่าใช่แน่ๆเรื่องจริงของแท้ทรงนี้ไม่ต้องกลัวมีใจให้ชัวร์ลุยเลยครับน้องพี่จะรอดูตอนเปิดตัว
พี่แน่ใจใช่ไหม ชอบมากอดชอบมาชมว่าเรานั้นน่ารัก
ชอบไม่ยอมชอบมาบอกว่าคิดถึงอยู่นะเอ๊ะเอ๊ะฉันว่ามี something แน่เลยเธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ ฉันว่ามันดูเอ๊ะยังไงนะ เพื่อว่าจะได้เตรียมหัวใจเป็นที่วางเอาไว้ ตำแหน่งคนพิเศษของเธอเธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ ฉันว่ามันดูเอ๊ะยังไงนะ เพื่อว่าจะได้เตรียมหัวใจเป็นที่วางเอาไว้ เลื่อนขั้นไปเป็นแฟนของเธอ
คนเดียว
น่ารักมากเลย PEAKSayaa กับหลินจิงหยุนค่ะ
น่ารักมากเลยอะครับ
เดี๋ยวไว้ถ้าเกิดครั้งหน้านะ ถ้าเกิดเราอ่ะมีงานจ้างนะ เราจะเอาเพลงนี้เข้าไปเป็น playlist เฮ้
โอ้ยจริงเหรอครับ
ยใช่ใช่เพราะว่าพี่ว่าเราพี่ร้องเพลงนี้ได้อยู่นะใช่ไหม
ลองได้ครับเพราะว่าลองได้จริงๆนะ
<laughs> เพลงน่ารักมากเพลงนี้พี่แทนแต่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็มีเขามาแรปให้ด้วยแล้วก็ produce ด้วย
ใช่ครับ
อ่ะแล้วหลินจือหนิวเอาไอเดียมาจากไหนเพลงนี้ทำไมถึงว่าเป็นเพลงเอะ
ตอนแรกคุยกับพี่แทนครับเริ่มจากเริ่มจากตอนแรกเลยครับผมคุยกับพี่ออฟผู้จัดการค่ายครับว่าซิงเกิลแรกปล่อยหมอนอิงไปแล้วครับเป็นเพลงแบืบแนวฟังสบายๆแล้วซิงเกิลที่สองจะเอาแนวเพลงแบบไหนดีก็เลยคุยกันว่าอยากได้เพลงน่ารักน่ารักสดใสจังเลยครับที่แบบมี beat ขึ้นมาได้เผื่อจะได้แบบเต้นกับแฟนๆแล้วก็ได้พี่แทนมาแต่งครับพี่แทนรับแต่งให้ด้วย
อืม อ ม อืม อืม น่ารักมากเลยพี่พีชอบ
ใช่ครับเราก็คุยกันถึงคอนเซปต์ครับว่าเอาแบบไหนดีก็คุยกันไปคุยกันมาพี่แทนก็มีเสนอมาครับว่าหรือว่าจะเป็นแบบนี้เป็นเราเอ๊ะไหม
อืม แสดงว่าหลินจือหนิวชอบเอะปะชอบแบบเอ๊ะเขาเลยเห็นอะไรจากตัวเราปะ
จริงๆก็ ไม่แน่ใจครับว่าพี่แทนเห็นอะไรในตัวผมหรือเปล่าถึงได้เสนอเอ๊ะมาพอได้เอ๊ะมาปุ๊บพี่แทนก็ให้การบ้านผมมาครับ list แบบสิ่งที่การเอ๊ะคือการที่แบบคนคนหนึ่งมาทำให้เรารู้สึกเอ๊ะใช่ไหมครับว่า
อ่า
ว่าเขาอะคิดอะไรกับเราหรือเปล่า
อื
เป็นความหมายประมาณนี้ครับผมก็ list list ไปแล้วพี่แทนก็เอาเข้าไปใส่ในเนื้อเพลงด้วยครับ
ม อ่าถือว่าเป็นเพลงที่ดีเพลงหนึ่งที่ที่ที่สิทธิ์ชอบหลินจะอยู่มีเพลงตัวเองทั้งหมดกี่เพลงแล้วคะสามปีในวงการนี้
เยอะกุหลายเพลงมากเลยครับแต่ว่าถ้าเป็นซิงเกิลเดี่ยวของผมจริงๆจะมีแค่สองเพลงครับแต่ว่านอกนั้นจะเป็นแบบเพลงประกอบละครหมดเลยครับ
อืม ประกอบละคร ใช่หลินจะอยู่ร้องประกอบละครเยอะมาก
ประกอบละครประกอบซีรีส์ครับมีตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยครับตั้งแต่ช่วงเล่นซีรีส์ที่เล่นคู่กับเฮียครับเรื่องนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อครับก็มีเพลง
อืม
โอ เอส ที ของซีรีส์หลายเพลงเลยครับ
อืมแล้วเฮียก็มีซิงเกิลของตัวเองด้วยเนาะ
เฮียก็มีเพลงเอ่อ โอ เอส ที เหมือนกันครับแต่ว่าถ้าเป็นซิงเกิลเดี่ยวของเฮียก็อีกไม่นานเดี๋ยวก็ปล่อยแล้วครับ
อ่ารอ
อีกสักอาจจะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งครับ
อืมเมื่อก่อนหนูกับเฮียมีเป็นประมาณว่าฉลอง follower date ปะคะ
อ๋อใช่ครับโอ้โฮตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยครับที่ผมแบบเข้าวงการมาไม่นานครับใช่ก็ตอนนั้นยอด
อืม
follower ในไอจียังประมาณแบบเพิ่งจะหลักแสนครับ แล้วตอนนั้นเฮียก็พูดบนรถกันเล่นๆครับเฮียก็อยู่ดีเฮียก็พูดมาเล่นๆว่าถ้าเกิดยอดฟอลผมขึ้นครบทุกแสนแสนแสนครับหนึ่งแสนสองแสนสามแสนเราจะสลับกันพาไปเดต
อืม อืม อืมโรแมนติกเนาะ เราได้ไปเดทไหมได้ไปเดทตอนนั้นช่วงนั้นได้กี่แสนตอนนั้น
ได้ไปครับ เหมือนทั้งหมดเราไปประมาณ สามสี่ ครั้งครับอย่างตอนแรกของผมที่ครบหนึ่งแสนเฮียพาไปครับพอผมครบสองแสนก็สลับตาผมไป
อ่า อ๋อเหรอก็เลือกร้านกันไปเดทกัน
ผมพาเฮียไปสามแสน ใช่ครับ
อ๋อเหรอสองคน
สองคนครับ
อ๋อเหรอ
ไม่ได้ไปกับคนอื่นเลย
เอ้ย
แปลว่าเขาไม่ได้ชวนนะ
<coughs> แล้วก็ไม่ชวนด้วย
อ้าวไม่ได้หมายความแบบนั้นครับ
อ๋อ เพลงต่อไปร้องเพลงที่ว่างนะที่ว่าง อ่ะแต่ว่าหลินจะอยู่มารายการซิงมั้ยซิสอยากร้องเพลงอะไรให้พี่ฟังไหมคะ
มีครับ ผมอยากร้องอยู่เพลงหนึ่งครับ เป็นเพลงที่ไม่ได้ร้องมานานมากๆแล้วครับเป็นเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อครับ
อืม อ
จืริงๆเพลง
มผลงานสร้างชื่อ
ใช่ครับ นานมากๆแล้ว จริงๆผมชอบเพลงนี้มากๆเลยครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้ร้องเพลงนี้ให้แฟนๆฟังสักเท่าไหร่ แล้วแฟนๆก็บอกว่าชอบเพลงนี้มากๆด้วย
เออ
ใช่ คิดถึงเพลงนี้ครับ
เป็นแฟนด้วย งั้นขอฟัง ขอฟังได้ไหมคะ
ได้ครับ
ชื่อเพลงว่า
จะรักฉันอยู่ไหมครับ
บายหลินจิงหยุนค่ะ
มันดีใช่ไหมอะไรที่เป็นฉัน ฉันดูคล้ายกับคนในฝันของเธอใช่หรือเปล่า ถ้าเธอได้รู้อะไรมากกว่านั้น ถ้าเธอเห็นอะไรบางอย่าง เธอจะผิดหวังมากมายแค่ไหน รู้ไว้นะไม่ว่าอะไรอะไรจะเปลี่ยนไปเท่าไร อ๋อ รู้ไว้เธอว่าสิ่งที่เหมือนเดิมคือหัวใจ เธอจะรักฉันคนนี้อยู่ไหม เธอจะรับฉันได้ไหมนะเธอ ถ้าฉันเป็นแค่คนหนึ่งที่ไม่ได้เหมือนที่เธอฝัน เธอยังรักฉันคนนี้ได้ไหม ใช่ฉันไหมคนที่เธอต้องการ ถ้าฉันมีแค่เพียงใจที่มันรักแค่เธอเท่านั้น รักฉันที่หัวใจได้ไหม รู้ไว้นะไม่ว่าอะไรอะไรจะเปลี่ยนไปเท่าไร รู้ไว้เธอว่าสิ่งที่เหมือนเดิมคือหัวใจ เธอจะรักฉันคนนี้อยู่ไหม เธอจะรับฉันได้ไหมนะเธอ ถ้าฉันเป็นแค่คนหนึ่งที่ไม่ได้ที่เธอฝัน เธอยังรักฉันคนนี้ได้ไหม ใช่ฉันไหมคนที่เธอต้องการ ถ้าฉันมีแแค่เพียงใจที่มันรักแค่เธอเท่านั้น รักฉันที่หัวใจได้ไหม โอ้ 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 รักฉันมีแค่เพียงใจที่มันรักแค่เธอเท่านั้น รักฉันที่หัวใจ ได้ไหม
ขอบคุณครับ
พอมากเลยค่ะ
ไม่ได้พี่พีคช่วยประคองไว้นี่แย่เลยนะเมื่อกี้
จริงครับพี่พีช่วยผมไว้เลย
เออ
คือเราพยายามนั่งจำว่าแบบเขาออกเสียงยังไงเขาร้องไง ฝึกไว้ ก็เลยทำตามที่ว่าหนูนิวทำ
ดีเลยครับชอบได้ร้องเพลงกับพี่พี
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณมาปีละครั้งก็พอเนอะ
<laughs> ทำไมปีละครั้งเองล่ะครับ
แต่ไม่แบบเกรงใจหนูนิวไงคือเกรงใจมาทุกเดือนก็ได้พี่พีโอเค พี่พีเกรงใจ
แต่เกรงใจ
เกรงใจหรือว่าไปเจอกันที่คอนเสิร์ตก็ได้ ไอ้เดี๋ยวพี่ไปดูพี่ไปดูเอาดอกไม้ไปให้
โอ้ยขอบคุณมากเลย
พี่ต้องขอบคุณหลินจินอยู่ที่มาออกรายการซิงไวซิสมากนะคะวันนี้
เรามาเป็นนุนิวดีกว่า
ใช่
พี่พีพี่พีเรียกนุนิวให้ผมชื่นใจด้วย
พี่พีขอบคุณนูนิวมากๆนะคะ ที่มาออกรายการซิงไวซิสวันนี้นะคะขอบคุณมากๆเลย
โอ้ยขอบคุณพี่พีเช่นกันครับที่เชิญผมมาสนุกมากๆเลยครับ
คือเมื่อกี้นั่งนั่งดูนูนิวร้องเพลงอ่ะเขาร้องแบบจะสูงจะเอื้อนจะอะไรเงี้ยหน้าเขาก็ยังสวยน่ารักเหมือนเดิมหน้าเขาเป็นคนร้องเพลงแล้วหน้าตาดีมากอ่ะให้นูนิวฝากผลงานหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ อย่างแรกเลยครับอยากฝากเพลงเอ๊ะครับ
อืม
ซิงเกิลที่สองในชีวิตของผมเลยครับชื่อเพลงว่าเอ๊ะเข้าไป search ได้เลยครับเอ๊ะนุนิวครับผมทางช่อง YouTube ดี เอ็ม ดี Music ครับแล้วหรือว่าจะฟังทาง Streaming Platform ทุกๆแพลตฟอร์มเลยก็ได้ครับเป็นซิงเกิลที่อยากให้ทุกคนเปิดฟังเยอะๆครับเพราะว่าน้องแบบน่ารักสดใสมากๆเลยครับอยากจะให้เพลงเอ๊ะมอบความสดใสให้กับทุกคนในทุกๆวันเลยครับแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้อีกไม่นานครับก็จะมี
อืม
Special Single ด้วยครับที่ผมได้โอกาสไปร้องกับศิลปินเกาหลีครับชื่อพี่พอคิมครับ
อืม อืมรอดูค่ะซิส
ใช่ครับ ก็อีกไม่นานเดี๋ยวก็จะปล่อยแล้วครับอัดเพลงแล้วก็ถ่าย เอ็ม วี เรียบร้อยแล้วครับยังไงก็อยากให้ทุกคนรอฟังด้วยนะครับฝากแฟนๆช่องของพี่พีคด้วยนะครับฝากเพลงของผมด้วยครับแล้วก็เดี๋ยวมีซีรีส์โปรเจกต์ใหญ่ของค่ายดูมันดิครับค่ายของผมเองครับเป็นชื่อเรื่องว่า
อ๋อขอบคุณค่ะ อืม
Zomvivor ครับก็เป็นซีรีส์เกี่ยวกับซอมบี้ครับที่นักแสดงในค่ายได้มาเล่นกันหลายคนมากๆแล้วก็แสดงร่วมกับนักแสดงนอกค่ายด้วยแล้วก็นักแสดงในตำนานอย่างพี่ป๊อกกับพี่เวียด้วยครับใช่ก็เป็นโป้รเจกต์ที่ใหญ่มากๆเลยครับอยากให้ทุกคนรอชม
โอ โปรเจกต์ ของค่ายทำเลยใช่ปะคะโอ
ใช่ครับ
้
ซีรีส์เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอครับอันนี้จะเป็นซีรีส์เรื่องที่สองที่ผมได้เล่นกับเฮียครับ
อ่า
ใช่ครับ เดี๋ยวจะเริ่มถ่ายทำภายในปีนี้ครับ อยากให้ทุกคนรอชมครับ เป็นเกี่ยวกับเจ้าชายแล้วก็องครักษ์ครับ
โอเคกันรอติดตามนะคะนูนิวที่ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับพี่พี
แล้วก็ขอบคุณวงด้วยนะคะเจอกันใหม่
ขอบคุณมากเลยคร
อี พี หน้าค่ะ
ับ
บายค่ะซิส บ๊ายบาย นั่นไง ฝากบอกพี่ออฟนะ
ได้เลย
ฉันว่ามี something แน่เลย ขอบคุณมาก มาก ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แบบนุนิวมีชื่อที่อยากชื่อไหม
มีชื่อที่อยากชื่อไหมล่ะครับ ไม่เคยคิดนะครับ <laughs> ก็ป้าก็มาตั้งมาให้แบบนี้ก็เลยเอาอันนี้แหละครับ
เออจริงๆเราก็ไม่ควรไปอยากชื่ออื่นนะ จริงๆแล้ว <laughs> พี่ว่านูนิวอะดีละดีละพัดเอ๊
เอ๊ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
เอ๊ะ โอ้ยยังไงนะ
หรือจะอยู่สอน
ยังยังยังไงแล้วนะ